ตาลไปเที่ยวมา เนี่ย กลับมาก็สภาพเนี้ย ดูสิ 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 ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวไหนมาลูก หืม เขาจะเที่ยวทุกวันตาลน่ะ แล้วเขาก็ กลับมาเขาก็จะแบบนี่ นี่ กลับมาก็มาเกือกมากิ้งไอ้อ้วน หืม ร้านนี้แบบคนเยอะจังเลยฮะหมี หมีเป็นแมวสุขภาพดีมาก เพราะว่า เพราะว่าหมีเที่ยว อันนี้เป็น มันเป็นแบบว่า แมวคือขังมากก็ไม่ดี ต้องปล่อยเที่ยวบ้างแบบนี้แหละ สุขภาพดีดี ดูสิ เอ่อ อะไร ทำไมมือต้องหัก มือต้องหักแบบนี้ เออ แมวกวัก ดูไปเที่ยวมาเป็นไง ฝุ่นเต็มตัวกระมัมกระเม็มเลย กระมัมกระเม็มเลย ลูกหมีของฉัน กลับมามันเหนื่อยใช่ไหมตาล งานอ้วนน่ารักเนาะ ไม่ก้าวเต็ม ไม่ก้าวเต็ม นี่ ไม่ก้าวเต็ม ไปทำอะไรมา เราไปแอบดู เราไปแอบดูโชคดีอะ เมื่อวานโชคดีทำอะไร ทำบาปอะไรโชคดี เนี่ย เนี่ย เหลือแต่แค่เนี้ย ไปจับนกมาตอนไหนก็ไม่รู้ คือแม่ก็แบบ ต่อไปนี้จะไม่เทอาหารให้นกแล้ว เพราะว่าพอเทอาหารให้นกเนี่ย ตรงนู้น แล้วแมวมันก็นกมันกิน แล้วแมวมันก็จับนก มันร้ายจริงๆเลย น่ารักดีแม่ลูกคนนี้ โชคดีหล่อว่ะ ตัวเท่าแม่ ใหญ่กว่าแม่ เรามาเจอที่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล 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 เมียวเมียวเมียว น้ำตาลสุดหล่อ